มนต์รักอสูร ตอนที่ 94 ทะเลผนึกน้ำแข็งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของแดนเหนือ ห่างจากแดนเหนือไม่มากนัก ฉางอี้ใช้เวลาไม่นานก็พาจี้อินเหอไปถึงชายฝั่งทะเล คนที่ตามมาด้วยยังมีลั่วจินซางกับชวีเซียวซิงที่ไม่ได้พบหน้ามานาน ชวีเซียวซิงอยู่ที่แดนเหนือมาตลอดก่อนฉางอี้จะพาจี้อินเหอกลับมาแดนเหนือ เขาเชื่อมาตลอดว่าสักวันหนึ่งปีศาจเงือกต้องพาจี้อินเหอกลับมาและเขาก็ได้พบท่านผู้พิทักษ์กฎของเขาอีกครั้ง ต่อมาปีศาจเงือกพาจี้อินเหอกลับมาจริงๆแต่ปีศาจเงือกกลับขังนางไว้ในเรือนเล็กกลางทะเลสาบ เขากับลั่วจินซางเฝ้ารอที่ไปพบจี้อินเหอทุกวันแต่ก็ไม่มีโอกาสเลยสักครั้ง เขาไม่กล้าเหมือนลั่วจินซางทั้งยังไม่มีพญาวิหกขนเขียวคอยหนุนหลังนั้นจึงได้แต่เก็บตัวอยู่ที่แดนเหนือและช่วยทำงานเล็กๆน้อยๆรอให้ปีศาจเงือกเมตตายอมให้เขาไปพบจี้อินเหอแต่อยู่ไป อยู่ไปทุกคนเหมือนจะลืมเขาไปเสียสนิทไม่มีใครพูดเรื่องนี้กับเขาจนกระทั่งจี้อินเหอเกลี้ยกล่อมให้เหล่าผู้บัญชาการปีศาจยอมสวามิภักดิ์ต่อแดนเหนือตอนแรกที่ได้ข่าวเขาดีใจมาก จี้อินเหอทำความชอบครั้งใหญ่เช่นนี้เขาคงมีโอกาสพบนางแล้วสินะแต่คิดไม่ถึงเลยว่า จี้อินเหอกลับเสียชีวิตซ้ำยังถูกปีศาจเงือกผนึกร่างไว้ในน้ำแข็งและฝังไว้ที่ก้นทะเลสาบ ถึงตอนนี้ชวีเซียวชิงก็ไม่มีความหวังอะไรอีกเขาไม่เคยคิดเลยว่าวันที่แยกจากกันที่หุบเขาบัญชาปีศาจวันนั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้พบท่านผู้พิทักษ์กฎหากรู้เช่นนี้ต่อต้องทำตัวหน้าด้านหรือแลกด้วยชีวิต เขาก็ต้องเอาอย่างลั่วจินซางหาทางไปเยี่ยมนางให้ได้เพราะเอาแต่คิดว่าวันหลังวันหลังสุดท้ายก็ไม่มีวันหลังอีกแต่แล้วสวรรค์กลับเล่นตลกหลังจากเขาตัดใจได้แล้วจู่ๆก็เกิดภัยธรรมชาติขึ้นในแดนเหนือ ปีศาจเงือกช่วยทุกคนเอาไว้จากนั้นก็มีคนบอกว่าเห็นปีศาจจิ้งจอกเก้าหางตัวหนึ่งช่วยปีศาจเงือกเอาไว้อีกที คราวนี้ชวีเซียวซิงไม่ยอมรออีกเขารีบไปสืบข่าวจากนั้นก็ไปหาลั่วจินซางทันชั่วขณะสุดท้ายปีศาจเงือกจะพาจี้อินเหอจากไปพอดีเขาเลยได้พบจี้อินเหออีกครั้งเพียงแต่เป็นนางที่กำลังหลับไหลไม่ได้สติ พวกเจ้าดูแลนางอยู่ที่นี่นะข้าจะลงไปเอาหลินจือทะเล ปีศาจเงือกพาพวกเขายังชายฝั่งทะเลผนึกน้ำแข็ง ที่นี่ไม่มีหาดทรายมีแต่หน้าผาที่สูงชันราวกับถูกขวานจามทะเลผนึกน้ำแข็งอยู่ต่ำลงไปจากหน้าผา30 กว่าวา พื้นผิวทะเลเบื้องล่างก็เหมือนกับชื่อของมันถูกผนึกด้วยน้ำแข็งไม่เคยมีกระแสคลื่นใดๆตลอดกาล ที่นี่เป็นทะเลเพียงแห่งเดียวของแดนเหนือแต่กลับไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเพราะมันจับตัวเป็นน้ำแข็งตลอดปีแล่นเรือไม่ได้ มีเพียงหินจือทะเลที่ว่ากันว่ามีอยู่ที่นี้เท่านั้นซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้มันมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วแผ่นดิน ชวีเซลซิงกับลั่วจินซางนั่งจับเจ่าในกระท่อมไม้เก่าโทรมบนชายฝั่งลั่วจินซางให้จี้เหอนอนหนุนตักพลางคอยพัดให้ชวีเซลซิงดูจี้เหอหันไปมองปีศาจเงือกอยู่ไกลออกไปด้วยความกลัดกลุ้ม จินซาง ได้ยินว่าใต้ทะเลผนึกน้ำแข็งมีปีศาจที่แข็งแกร่งมากคอยเฝ้าหลินจือทะเลอยู่จะว่าปีศาจเงือกลงไปแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ลั่วจินซางเหลือบมองชวีเซียวซิงแป๊บหนึ่งเจ้าว่าสีหน้าของปีศาจเงือกเหมือนมีปัญหาหรือเปล่าล่ะ ชวีเซียวซิงพูดไม่ออกใช่โดยจากสีหน้าของปีศาจเงือกและฟังจากคำพูดที่เขาพูดฟังโดยราวกับว่าเขาแค่จะลงไปจับปลาตัวหนึ่งเป็นเรื่องง่ายๆเดี๋ยวเดียวก็กลับแต่ว่าผู้คนบนแผ่นดินนี้ต่างรู้ว่าทะเลแห่งนี้มีหลินจือทะเลทั้งยังรู้ว่าหลินจือทะเลเป็นยาวิเศษในตำนานแต่กลับไม่มีใครมาค้นหาข้าก็ยังกังวลอยู่ดี ลั่วจินซางพลอยไม่สบายใจขึ้นมาบ้างนางหันไปมองปีศาจเงือกที่เดินไปถึงปลายหน้าผาพอดีกระแสลมแรงกระทบเสื้อผ้าของเขาดังฟึบฟับ ลั่วจินซางนิ่งคิดเขาเป็นปีศาจเงือกมาจากท้องทะเลเรื่องในทะเลเขาน่าจะรู้ดีกว่าเราต่อให้มีปีศาจแต่ใครๆก็ว่าปีศาจเงือกเป็นปีศาจร้ายกาจที่สุดในท้องทะเลไม่ใช่หรือน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ชวีเซลซิงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าแต่หางของเขา แม้ว่าลมทะเลจะแรงมากแต่ฉางอี้ยืนอยู่บนหน้าผายังได้ยินคำพูดกระซิบกระซาบของคนสองคนอยู่ด้านหลังทุกคำพูดไม่ตกหล่นสักคำเขาก้มลงมองผิวทะเลจับตัวเป็นน้ำแข็งเบื้องล่างถึงแม้ว่าน้ำทะเลอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งหนา แต่สายลมพัดผ่านมาก็ยังมีกลิ่นคาวแกมเค็มของทะเลปะปนมาด้วยเป็นกลิ่นที่เขาคุ้นเคยดี เดิมเขาคิดว่าชีวิตนี้คงไม่วันได้กลับบ้านอีกแล้วเขาเป็นปีศาจเงือกที่สูญเสียหางเป็นปีศาจเงือกที่ไม่มีสิทธิ์กลับสู่ท้องทะเลอีกแต่เพื่อจี้อินเหอเขาจำเป็นต้องกลับไป ฉางอี้สูดหายใจลึกทันใดนั้นเขากระโดดลงจากหน้าผาสูง100 ฉือ 100 ฉือเหรอเมื่อกี้ว่า30จัง สูง100 วาลงมายังท้องทะเลปกคลุมในน้ำแข็งเบื้องล่างแต่ก่อนที่ร่างของเขาจะสัมผัสกับพื้นน้ำแข็ง จู่ๆแท่งน้ำแข็งมากมายนับไม่ถ้วนก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้าชั่วขณะต่อมาบังเกิดเสียงดังเปรี้ยๆก่อนที่พื้นน้ำแข็งจะปริแตกเป็นรอยยาวหลายร้อยวาเพียงพริบตาเดียวร่างนายชุดดำฉางอี้หายลับไปในระแยกนั้น น้ำทะเลเยือกเย็นห่อหุ้มร่างของเขาเอาไว้ความรู้สึกที่ทั้งคุ้นเคยทั้งไม่คุ้นเคยนี้ทำให้ฉางอี้เหม่อลอยไปชั่วขณะเขาก้มลงมองขา ทั้งคู่ของตัวเองยามนี้เขาไม่มีหางช่วยให้เคลื่อนไหวในน้ำได้อย่างอิสระเสรีอีกแล้ว ดวงตาสีน้ำเงินหลับลงก่อนจะลืมขึ้นอีกครั้งเขาโยนความลังเลทั้งหมดทิ้งจากนั้นรวบรวมพลังพุ่งไปยังก้นทะเลอันมืดมิดอย่างรวดเร็ว ยิ่งดำลึกลงไปแสงสว่างรอบด้านยิ่งน้อยลงพอเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงทรายทะเลละเอียดใต้ฝ่าเท้าเป็นสีขาวหินปะการังเป็นสีดำส่วนสาหร่ายบนหินปะการังมีหลากสีสัน แสงสว่างมีเพียงเล็กน้อยแต่กลับมากพอจะทำให้เขามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างใต้ท้องทะเลได้อย่างชัดเจนประสาทสัมผัสทั่วร่างกำลังบอกเขาว่าเขาเป็นของที่นี่ แต่หัวใจที่เต้นอยู่ในอกกลับพยายามต่อต้านมันบอกเขาว่าต้องขึ้นไปต้องขึ้นไปดังนั้นความรู้สึกทั้งหมดจึงถูกเขาโยนทิ้งไปอีกครั้ง เขาค้นหาหลินจือทะเลไปเรื่อยๆในสุดไปถึงส่วนที่ลึกจนไม่มีแม้แต่สลายสักสาหร่ายสักต้นกระแสคลื่นใต้น้ำพุ่งขึ้นจากใต้ทะเลส่วนที่ลึกลงไป ประสาทสัมผัสทั้งหน้าเฉียบไวขึ้นไม่หยุดในท้องทะเลทำให้เขาได้กลิ่นที่ผิดปกติกลิ่นหนึ่งเขาตามกลิ่นนั้นไป ทันใดนั้นเขาเห็นแสงจางๆปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืดเขารู้ทันทีว่ามันคือหินหลินจือทะเลที่เขากำลังค้นหา ฉางอี้ตรงไปหาแสงนั้นไม่นานนักก็เห็นรูปร่างของหลินจือทะเลชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเขายื่นมือออกไปแต่ชั่วขณะที่กำลังจะสัมผัสโดนหลินจือทะเลนั่นเอง หนวดปลาหมึกเส้นหนึ่งพุ่งมาตรงหน้าอย่างรวดเร็วกระแสคลื่นเกิดขึ้นผลักฉางอี้ถอยหลังไปหลายวาเขาไม่มีหางนั้นจึงเคลื่อนไหวในน้ำได้ไม่สะดวกนักเขาหันไปมองปีศาจที่เข้ามาขัดขวาง ด้านหลังหลินจือทะเลดวงตาสิบข้างเรียงรายกันราวกับโคมไฟเริ่มขึ้นหนวดของปีศาจเคลื่อนไหวไปมาอยู่ในน้ำ ดวงตานับสิบ ซึ่งจ้องฉางอี้เขม็งกระพริบไม่หยุดปีศาจเงือกผ่าหางเป็นขาช่างโง่เขลานักเสียงของปีศาจแห่งท้องทะเลอู้อี้ทุ้มต่ำคลื่นเสียงก่อให้เกิดกระแสคลื่นแผ่กระจายเป็นวงกว้างไปจนถึงผิวน้ำ ทำให้ทะเลผนึกน้ำแข็งเงียบเหงามานานเกิดระลอกคลื่นน้ำทะเลปนเศษน้ำแข็งเริ่มสาดซัดเข้าใส่หน้าผาสูงชัน ฉางอี้ลอยตัวอยู่ในน้ำสีหน้าของเขาเรียบเฉยสองมือเริ่มร่ายอาคมทันทีที่ฝ่ามือทั้งสองข้างแยกออกจากกัน กระบี่น้ำแข็งยาว3 วาก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา3 วาละ3ไม่3 ศอก เส้นผมสีเงินซึ่งแผ่สยายไปรอบด้านดูอ่อนนุ่มแต่กระบี่น้ำแข็งในมือกลับจ่อตรงไปยังปีศาจแห่งท้องทะเลด้วยท่าทีแข็งกร้าวถอยไปปีศาจหนวดของปีศาจแห่งท้องทะเลเคลื่อนไหวไปมาแม้จะเป็นราชาผู้สูงส่งแต่พอห่างแล้วเท่ากับละทิ้งท้องทะเลคนทรยศจะครอบครองสมบัติของท้องทะเลอีกได้อย่างไรเล่าซึ่งเสียงร้องคำรามหนวดปีศาจพุ่งตรงไปโจมตีฉางอี้อย่างบ้าคลั่งฉางอี้ตวัดกระบี่น้ำแข็งครั้งหนึ่งเบื้องหลังกระบี่น้ำแข็งที่แสนเยียบเย็นคือดวงตาสีน้ำเงินเยียบเย็นยิ่งกว่า แผ่นน้ำแข็งที่ปกคลุมทะเลผนึกน้ำแข็งเอาไว้ถูกกระแสคลื่นซัดจนปริแตกระลอกคลื่นขนาดใหญ่ซัดเศษน้ำแข็งไปกระทบหน้าผาก่อให้เกิดเสียงดังครืนครืนฟังดูน่าสะพรึงกลัวไม่น้อยแรงกระแทกรุนแรง ยังทำให้น้ำทะเลเย็นเยียบพุ่งขึ้นไปยังหน้าผาสูงหลายสิบจังทำให้คนสามคนอยู่บนนั้นเปียกโชกไปทั้งตัวราวกับมีฝนตกหนัก หลายสิบวา คลื่นยักษ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ชวีเสี่ยวชิงกับลั่วจินซางตกใจมากทั้งสองไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ใต้ทะเล ลั่วจินซางกอดจี้อินเหออยู่เคลื่อนไหวไม่สะดวกสวีเสี่ยวชิงจึงแข็งใจเดินไปสำรวจดูที่หน้าผาแต่เพิ่งมองลงไปก็เห็นหนวดปลาหมึกสีชมพูขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมาจากทะเลซึ่งเต็มไปด้วยรอกคลื่นโหมกระหน่ำอ้ายแต่แล้วสวีเสี่ยวชิงร้องตะโกนด้วยความตกใจพลางตะเกียกตะกายหนีกลับไปด้านหลังปีศาจปีศาจแห่งท้องทะเล แต่เพิ่งถอยไปได้แค่สองก้าวหนวดปลาหมึกสีชมพูก็ร่วงลงตรงหน้าดังตึงบิดตัวไปมาอยู่ตรงนั้นที่แท้มีแค่ครึ่งท่อนเหรอถูกฟันงั้นเหรอ ชวีเซียวชิงนั่งแผละลงบนพื้นมองดูหนวดปลาหมึกตรงหน้าด้วยความหวาดหวั่นทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นที่ด้านหลังพอหันกลับไปมองพบว่าปีศาจเงือกซึ่งเปียกไปทั้งตัวกำลังยืนอยู่ตรงนั้นเขากำลังบิดเส้นผมห้อยลงมาปรกหน้าในมือถือหลินจือเปล่งแสงจางๆต้นหนึ่งเอาไว้หลินจือทะเล สวีเซียวซิงยิ้มด้วยความยินดีแต่ปีศาจเงือกกลับเดินตรงไปหาจี้อินเหียโดยไม่สนใจเขาสักนิดสวีเสี่ยวชิงชี้ไปที่หนวดปลาหมึกยังคงปิดตัวไปมาแล้วถามว่านี่มันอะไรกันอาหารเย็นฉางอี้ตอบเสียงเย็นชาหนวดปลาหมึกย่างไงล่ะมุมปากของสวีเสี่ยวชิงกระตุกมองดูหนวดปลาหมึกที่อวบใหญ่กว่าขาตัวเองถึง2 เท่าแล้วก็นึกกลัวอยู่บ้าง ปีศาจเงือกตนนี้หรืออาจจะพูดว่าพวกปีศาจเงือกตอนอยู่ในท้องทะเลอาจจะน่ากลัวกว่าอยู่บนบกเป็นร้อยเป็นพันเท่าก็ได้ จบตอน